กิน นี่ให้มันติดบาร์บีคิวด้วยทีเออเออให้มันติดบาร์บีคิวด้วยดิ
เอามาขอกิน พริกไหม้แล้วมั้งนะหนูเป็นเชื่อมหนูคนเดียว
อ่ะ
เอามา
ค่อยๆกลับ อย่ากลับแรงเดี๋ยวมันหลุดหมด
เอามาสกิน
กลับเนี่ยเออเนี่ย
ว้าย
เฮ้ยนี่ขอตังค์ใครมาเนี่ย
ขอตังตา
เหรอ
นั่นไหลลองเยอะ
โอ้ยมันยังไม่สุกโอ้ย
ต้องทายเนี่ย
พอแล้วทาพอแล้ว มันอันนี้
มันเป็นชีสใช่ไหมพี่เชื่อม
อืมทามากไม่ดีทามาก
ชีสบ้าบอ
เนย
ฮะ
เนย
เออ มันเป็นเนย มันไม่ใช่ชีสนะ
ปื้มเอาปื้มเอาพริกไทยเปล่าอ่ะหรือไม่เอา
ชีส ห้องหนูไม่เอา
เหรอ
แต่ห้องหนูไม่เอาผักหนูให้แม่กิน
เออให้แม่กินผักที่โอ้ไม่เห็นยากเลยเฮ้ยเดี๋ยวแกไปนู่น
เอ้ยข้าโดนแผลเว้ย